จ๊อบถอดเสื้อเจอแผลล้มบนเรือ ปอให้ลบคลิปสรยุทธชี้ยิ่งปิดยิ่งเป็นเรื่อง จากประเด็นที่มีคนสงสัยเหลือเกินครับหลังแตงโมนิดาเสียชีวิตจากการพลัดตกเรือแล้วเห็นเหมือนคนบนเรือสปีดโบ๊ทมีคนลักษณะเหมือนคนเสื้อขาดคือจ๊อบ นิทัศน์ ทีมงานของไฮโซปอตนุภัทรโดยจ๊อบนั้นครับได้มาชี้แจงในรายการโหนกระแสโดยได้นำเสื้อที่ระบุเป็นเสื้อวันเกิดเหตุมาให้ดูว่ายังไม่ได้ซักเลยไม่มีรอยขาดส่วนภาพที่ก้มไปท้ายเรือนั้นเพื่อไปติดทุ่นเรือเพราะติดผิดล่าสุดวันนี้ครับวันที่1มีนาคม 2565 สรยุทธสุทัศนจินดาเผยในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ถึงเรื่องนี้ครับว่า รายการโหนกระแสผู้สื่อข่าวของช่อง 3 ได้สัมภาษณ์จ๊อบทีมงานของไฮโซปอเจ้าของเรือเรื่องเสื้อที่ขาดระหว่างนั้นผู้สื่อข่าวขอให้จ๊อบใส่เสื้อตัวดังกล่าวให้ดูจ๊อบได้ถอดเสื้อที่ใส่ในรายการแล้วใส่เสื้อตัวดังกล่าวต่อมาไบร์ทพิชยทันนะครับเล่าต่อว่าผู้สื่อข่าวเห็นรอยฟกช้ำบริเวณด้านหลังใกล้รักแร้ด้านขวาเลยสอบถามไปว่าเป็นแผลอะไรและมีรอยคล้ายๆรอยขีดข่วนที่คอและยังมีแผลที่แขนซ้ายด้วยซึ่งจ๊อบบอกกับผู้สื่อข่าวว่าล้มบนเรือตอนที่กำลังตามหาแตงโมสรยุทธนั้นยังบอกด้วยว่าประเด็นสำคัญคือปอเจ้าของเรือนั้นเมื่อจ๊อบไปบอกก็มากดดันให้ทีมงานลบภาพถึงขนาดกดดันให้ลบ format ภาพไปเลยผมมองว่าทำไมต้องลบถามปอเขาบอกว่ากลัวเป็นประเด็นใหม่แต่นี่เป็นประเด็นธรรมดายิ่งปิดก็ยิ่งเป็นเรื่องนะแผลฟกช้ำเท่าลูกมะนาวนักข่าวทักเจ้าตัวเหมือนจะเพิ่งเห็น ไบร์ทเลยเล่าต่ออีกว่าพอผู้สื่อข่าวถามว่าล้มตรงไหนของเรือล้มไปโดนอะไรทำไมมีแผลประมาณนี้ จ๊อบนั้นเริ่มมีอาการฉุนเฉียวบอกกับนักข่าวว่าถามอย่างเงี้ยผมไม่โอเคเลย แล้วไม่ให้สัมภาษณ์พร้อมทั้งเดินไปบอกปอที่อยู่ด้านหน้าของสตูดิโอ พี่เขาถามเรื่องแผลผมไม่สบายใจจากนั้นปอได้เดินมาหานักข่าวมาบอกผู้สื่อข่าวให้ลบภาพ format ไปเลยลบเสียงลบ format การ์ดด้วยเพราะจ๊อบไม่สบายใจผู้สื่อข่าวคนนั้นพยายามชี้แจงว่าถ้าเป็นข้อเท็จจริงก็ไม่มีอะไรน่ากังวลทำไมต้องลบ ปอยังยืนยันขอให้ลบขอให้ format การ์ดด้วยโดยปอบอกว่าไม่อยากให้เป็นประเด็นอีกพร้อมทั้งยืนดูด้วยช่างภาพพยายามอธิบายเหตุผล ปอบอกว่าถ้าไม่ลบจะเอาการ์ดไป ช่างภาพเลยตัดสินใจลบภาพให้เพราะไม่อยากมีปัญหาตอนนั้นมีหลายคนที่หน้าสตูดิโอเห็นเหตุการณ์นี้ด้วยจากนั้นจึงขอสัมภาษณ์ใหม่เรื่องของแผลจ๊อบก็ไม่ให้สัมภาษณ์แล้วเมื่อขอสัมภาษณ์ปออีกก็บอกว่าให้สัมภาษณ์ไปหมดแล้วไม่ไหวแล้วนะขอเถอะนะ ให้สัมภาษณ์ไปเดี๋ยวก็เป็นประเด็นอีกพี่เอาเงินให้ยังง่ายกว่าอีกสรยุทธนั้นกล่าวอีกว่าผมได้รู้เหตุการณ์ตอนหลังก็ได้ตำหนิไปเพราะไม่มีเหตุผลอะไรที่เราต้องลบ เสียดายไม่มีภาพนั้นมาให้ดูตามที่นักข่าวเล่าให้ฟัง ซึ่งอาจจะไม่มีอะไรก็ได้เพราะเขาบอกหลังแตงโมหายไปแล้วตามหาถึงได้ล้มแต่การทำอะไรที่ไม่ชัดเจนจะเป็นประเด็นให้คนถามอีกวันนี้คงต้องตรวจร่างกายคนบนเรือซ้ำอีกครั้งสรยุทธกล่าว